สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมลพัฒน์จีนพงศ์จะมานำเสนอเกี่ยวกับหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต Master of Business Administration เอ็ม บี เอ ของมหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ เรียนหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตกับศรีปทุมได้อะไรบ้าง หลายคนอาจสงสัยว่าหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตหรือ เอ็ม บี เอ เป็นหลักสูตรแบบไหน จบมาแล้วสามารถทำงานแบบไหนได้บ้าง คำตอบคือ หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตนี้ เป็นหลักสูตรที่มุ่งเน้นการพัฒนาผู้นำทางธุรกิจที่มีความสามารถในการบริหารจัดการองค์กรที่มีการแข่งขันสูง โดยจะได้รับการฝึกฝนทั้งในด้านทักษะทางธุรกิจและการคิดวิเคราะห์ เพื่อให้สามารถตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความยั่งยืนค่ะ จุดเด่นในหลักสูตร เอ็ม บี เอ ของมหาวิทยาลัยศรีปทุมมีอะไรบ้าง ข้อแรกก็ต้องเริ่มด้วย หลักสูตรที่ครอบคลุมและทันสมัย หลักสูตร เอ็ม บี เอ ของมหาวิทยาลัยศรีปทุม ออกแบบออกมาให้ครอบคลุมทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการบริหารธุรกิจในระดับสูง ตั้งแต่การบริหารการเงิน การตลาด การจัดการทรัพยากรมนุษย์ ไปจนถึงการบริหารกลยุทธ์และนวัตกรรมธุรกิจ จุดเด่นข้อต่อมาก็คืออาจารย์ที่มีประสบการณ์ ไม่ว่าจะทั้งในด้านการศึกษา และการปฏิบัติจริงในวงการธุรกิจ นอกจากนี้ยังมีวิทยากรจากภายนอกที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านสาขาต่างๆ มาให้ความรู้และประสบการณ์แก่ผู้เรียนอีกด้วย จุดเด่นอย่างต่อมาก็คงจะเป็นการเรียนการสอนแบบบูรณาการ หลักสูตร เอ็ม บี เอ ของศรีปทุมเน้นการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงระหว่างทฤษฎีและปฏิบัติ โดยจะมีการใช้กรณีศึกษา การฝึกอบรม การสัมมนาเชิงปฏิบัติ เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะในการตัดสินใจและแก้ปัญหาทางธุรกิจ วิธีการเรียนรู้ที่หลากหลายก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนในรูปแบบของในห้องเรียน หรือออนไลน์ เพื่อให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของผู้เรียนที่มีการทำงาน และอาจมีเวลาจำกัด นอกจากนี้การพัฒนาการเป็นผู้นำก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยในการเรียน โดยจะมุ่งเน้นการพัฒนาผู้นำในด้านต่างๆ เช่น การสื่อสาร การทำงานเป็นทีม การวางแผนกลยุทธ์ การจัดการทรัพยากร และการตัดสินใจในการเผชิญกับสถานการณ์ที่มีความไม่แน่นอนค่ะ และอย่างสุดท้ายที่จะขาดไปไม่ได้ อย่างความสัมพันธ์กับภาคธุรกิจ มหาวิทยาลัยศรีปทุมมีความร่วมมือกับภาคธุรกิจและองค์กรต่างๆ ในการจัดฝึกงาน โครงการศึกษาดูงาน หรือการสัมมนา ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสสำหรับผู้เรียนในการสร้างเครือข่าย และประสบการณ์ตรงจากการทำงานในภาคธุรกิจ โครงสร้างหลักสูตร หลักสูตร เอ็ม บี เอ ของมหาวิทยาลัยศรีปทุม มีระยะเวลาเรียนประมาณ สอง ปี ซึ่งผู้เรียนสามารถเลือกได้ว่าจะเรียนในรูปแบบปกติ หรือรูปแบบที่ยืดหยุ่น เพื่อรองรับผู้ที่ทำงานเป็นประจำค่ะ หลักสูตรจะประกอบไปด้วยหลักสูตรหลักและวิชาเลือกต่างๆ หลักสูตรหลักจะเน้นเรื่องการบริหารทั่วไป การตลาด การเงิน การบัญชี การจัดการทรัพยากรมนุษย์ และการบริหารกลยุทธ์ วิชาเลือก ผู้เรียนสามารถเลือกวิชาเลือกความสนใจ และทิศทางการทำงานที่ต้องการ เช่น การบริหารธุรกิจระหว่างประเทศ การจัดการนวัตกรรม หรือการพัฒนาธุรกิจสตาร์ทอัพ เป็นต้น คุณสมบัติผู้สมัคร ผู้ที่ต้องการเข้าสมัคร ศึกษาต่อในหลักสูตร เอ็ม บี เอ ของมหาวิทยาลัยศรีปทุม ต้องมีคุณสมบัติพื้นฐานดังนี้ หนึ่ง สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากสาขาใดก็ได้ สอง มีการประสบการณ์การทำงานไม่น้อยกว่า หนึ่งถึงสอง ปี บางสาขาวิชาอาจไม่มีข้อกำหนด และ สาม ทักษะภาษาอังกฤษ เนื่องจากบางวิชาอาจมีการใช้ภาษาอังกฤษในการสอนค่ะ นอกจากนี้แล้วเพื่อนๆอาจจะสงสัยกันว่าเรียนจบแล้วทำอะไรได้บ้าง ผู้ที่สำเร็จการศึกษาจากหลักสูตร เอ็ม บี เอ ของมหาวิทยาลัยศรีปทุม มีโอกาสในการทำงานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นงานด้านการจัดการธุรกิจ งานด้านการเงิน งานด้านธุรกิจระหว่างประเทศ อีกทั้งสามารถมีโอกาสในการทำงานตำแหน่งผู้นำ หรือผู้บริหารในองค์กรขนาดใหญ่ ทั้งในภาคธุรกิจและองค์กรที่ไม่แสวงหากำไร รวมถึงโอกาสในการเปิดธุรกิจหรือสตาร์ทอัพของตัวเอง เห็นได้ว่าหลักสูตร เอ็ม บี เอ ของมหาวิทยาลัยศรีปทุม จึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการยกระดับความสามารถในการบริหารจัดการธุรกิจ และพัฒนาตนเองสู่การเป็นผู้นำทางธุรกิจในยุคปัจจุบันค่ะ ขอบคุณค่ะ